ชาวเวียดนามชอบนำเอาเรื่องต่างๆของบ้านเขานะครับมาเปรียบเทียบประเทศไทยเพราะอะไรกันแอดมินมีคำตอบครับ ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุโคสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า และใน อี พี นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างเวียดนามที่ชอบเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วกลับมารีวิวพร้อมกับเปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวของเวียดนามเองรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันเลยนะครับผมการเปรียบเทียบและการนำเอาสิ่งที่ประเทศอื่นทำได้ดีกว่ามาเป็นบทเรียนหรือแบบอย่างมีเส้นบางๆกันอยู่นะครับเพื่อเห็นภาพผมจะยกตัวอย่างเรื่องราวของการเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่เลยครับคลิปนี้ทำการ versus ระหว่างนครหลวงพนมเปญและกรุงเทพมหานครว่าเมืองไหนเจริญกว่ากันนี้เรียกว่าการเปรียบเทียบนะครับแน่นอนว่าไม่มีใครชอบเพราะแต่ละที่ก็มีระยะเวลาในการพัฒนาที่แตกต่างกันการบริหารที่แตกต่างกันที่สำคัญนะครับการปกครองที่แตกต่างกันดังนั้นไม่ควรเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับผมแต่เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของชาวเวียดนามคนหนึ่งที่เดินทางมาท่องเที่ยวไทยและทำการรีวิวการเดินทางของเขาบนเว็บไซต์ วี เอ็น Express จะเป็นการเปรียบเทียบหรือถือประเทศไทยเป็นแบบอย่างในการปรับปรุงการท่องเที่ยวในเวียดนามหรือไม่เรามาสรุปกันอีกทีนะครับโดยเขาบอกว่าผมเดินทางจากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่ผมไม่เคยโดนชาร์จเกินราคาเลยสักครั้งนะครับตอนที่ผมและภรรยาไปเที่ยวกรุงเทพและเชียงใหม่อาหารและโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งก็ธรรมดาเพราะไทยพัฒนาล้ำหน้ากว่าเวียดนามหลายปีแล้วนะครับสำหรับผมคิดว่าที่เวียดนามไม่มีนักท่องเที่ยวไม่ใช่เพราะระบบการขนส่งหรืออาหารแต่อย่างใดทำไมผมจึงพูดแบบนั้นล่ะเพราะว่าสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจไม่ใช่การขนส่งหรืออาหารแต่เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นของชาวไทยต่างหากเวลาที่เราเดินทางข้ามถนนนะครับรถจะหยุดให้เราไปก่อนเสมอพวกเราใช้เวลาหกวันในกรุงเทพแทบจะไม่ได้ยินเสียงแตรเลยนะครับแม้แต่ตอนรถติดก็ตามผมชอบท่องเที่ยวดังนั้นผมจึงเดินทางท่องเที่ยวหลายแห่งในเวียดนามผมพบคนดีๆมากมายบางคนให้ผมช้อนท้ายรถมอไซค์ด้วยเพราะผมไม่รู้เส้นทางไปยังหาช้างนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ผมเดินทางไปเดียนเบียนนะครับผมแวะร้านอาหารเล็กๆเพื่อทานข้าวเปล่าสักชามนะครับเจ้าของร้านไม่ได้เรียกเก็บเงินกับผมเพราะมีแค่ข้าวเปล่าและมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมปั่นจักรยานนะครับจากชัยงอนไปยังโกขงซึ่งชาวบ้านให้กล้วยแก่ผมยังไม่พอแค่นั้นพวกเขายังบอกเด็กๆให้หาเก้าอี้มาให้ผมวางของอีกต่างหากนะครับที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นก็เพราะอยากบอกให้พวกคุณรู้ว่าคนเวียดนามที่ใจดีก็มีอยู่เยอะนะครับแต่ก็ยังมีหลายๆคนที่ฉวยโอกาสนะครับเช่นตั้งราคาสินค้าสูงเกินไป เพื่อผลประโยชน์ระยะสั้นแทนที่จะขายของเพื่อให้ได้กำไรกับนักท่องเที่ยวในระยะยาวไม่ใช่ว่าจะทำเพื่อตัวคุณเพียงคนเดียวนะครับคนต้องทำเพื่อประเทศชาติบ้างปัญหานี้ต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนและภาคการท่องเที่ยวของเวียดนามเองต้องให้ความรู้แก่ชาวบ้านและแม่ค้าให้รู้จักการบริการที่ดีต่อนักท่องเที่ยวนะครับข้อดีอีกประการหนึ่งของการท่องเที่ยวไทยคือราคาที่สม่ำเสมอตอนที่ผมเดินทางจากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่นะครับและเชียงรายแทบไม่เห็นราคาขึ้นเลยนะครับเพราะคนไทยคุ้นเคยกับการบริการแก่ชาวต่างชาติอยู่แล้วหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ของการเดินทางผมใช้จ่ายเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับขณะเดียวกันเมื่อผมเดินทางจากเหนือลงใต้ของเวียดนามผมเห็นความยุ่งเหยิงที่เรากำลังสร้างให้กับการท่องเที่ยวในท้องถิ่นธุรกิจต่างๆพยายามบังคับให้ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ของตนและไม่มีการควบคุมราคานั้นถือว่าเป็นการดูไม่ดีสำหรับการเดินทางของคนภายในประเทศและต่างประเทศนะครับในปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ผมไปฮานอยและซื้อขนมปังข้างถนนผมถูกเรียกเก็บเงิน สองหมื่นห้าพัน ดองตอนนั้นราวๆ หนึ่งจุดยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐซึ่งแพงมากๆในตอนนั้นนะครับขนมปังนั้นไม่มีอะไรพิเศษเลยการทำธุรกิจแบบนั้นทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับในระยะยาวนั่นคือสาเหตุที่ทำให้การท่องเที่ยวของเวียดนามมีชื่อเสียงที่ไม่ดีแม้แต่กับชาวเวียดนามเองก็ตามนะครับเราทุกคนรู้ดีว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงชั่วข้ามคืนตราบใดที่หลักฐานการศึกษาของเรายังไม่พัฒนาและไม่พร้อมเพรียงกันเวียดนามมีทรัพยากรมากมายตามที่เราต้องการเพื่อให้นำทันนะครับกับประเทศอื่นๆในเรื่องของการท่องเที่ยวสิ่งเดียวที่สำคัญคือเราเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการที่เราทำสิ่งต่างๆหรือไม่นะครับนั่นคือการรีวิวของชาวเวียดนามที่เดินทางมาเที่ยวไทยนะครับเท่าที่ดูเขาก็ต้องการให้ภาคการท่องเที่ยวของเวียดนามปรับปรุงสองประเด็นด้วยกันนะครับหนึ่งนะครับคือการบริการควรเอาไทยเป็นแบบอย่างสองการควบคุมหรือว่าการคุ้มครองราคาสินค้าให้เหมาะสมและไม่สูงกว่าที่อื่นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่ไปเที่ยวประเทศอื่นแล้วมองเห็นจุดดีของเขาและต้องการนำมาปรับปรุงให้ประเทศตนดีขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่การนำมาเปรียบเทียบเพราะว่าการเปรียบเทียบจะไม่มีผลดีต่อกับเรานอกจากความท้อแท้ท้อใจและมีความสุขนะครับแต่สิ่งที่ไม่เห็นดีหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองของเขาเขาบอกว่าอาหารไทยและระบบการจราจรไทยไม่โดดเด่นถ้าเขาบอกว่านั่นคือมุมมองส่วนตัวของเขาก็พอเข้าใจได้นะครับแต่เขาไม่ได้บอกดังนั้นแอดมองว่าการพูดแบบนี้เป็นการตัดสินประเทศอื่นเพราะสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแล้วหนึ่งในจุดประสงค์หลักๆนะครับที่เขาเดินทางมาท่องเที่ยวไทยคือการที่จะได้ลิ้มลองรสอาหารอันหลากหลายของไทยนั่นเองจะบอกว่าไม่โดดเด่นไม่ได้แล้วนะครับนั่นก็เป็นมุมมองของแอดมินนะครับพี่น้องทางบ้านมีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับและใน อี พี นี้ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากกันในวันนี้นะครับแอดมินขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะครับก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับขอบคุณครับ